ดีใจแฮงแล้วเนาะ
แม่น ดีใจเท่าอยู่นี่
ดีใจยังบ่เซาอยู่
บ่เศร้า
ป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เดือนละ
โดย
หนึ่งพัน บาทพี่น้องเป็นเงินลาวเฮาแต่เก่านะ หนึ่งพัน ได้เท่าใด
แต่กี้แต่ถ้าไม่มีโควิดวะ
แม่น
มีแต่สองแสนห้านะ
สองแสนบ่โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องก็อยู่เฮือนเนาะ
อืม
กำลังสิเตรียมอันโตออกไปนอกพี่น้องเอ้ยสิไปค้นไม้เนาะก็กินข้าวแล้วพี่น้องแล้วก็ทางไอ้เก่งมันก็มาเบิ่งรถไถอ่าเลาะเบิ่งหั้นแหละเนาะว่าเป็นแนวใด
ตีนอย่าตีนมันอ่อน
แม่นก่อนเฮาสิไปใช้เวียกใช้งานก็ต้องตรวจสอบมึงก่อนเพิ่นว่า <laughs> เอาสูบไปนำพี่น้องเพื่อความปลอดภัยเนาะ
บ่เพราะว่าย่านมันยังอ่อนอยู่สูบเช้านี้เมื่อยครั้งละร้อยบาทมันยังมา
อืม แม่นบ่ป๊าที่โตอืมเพราะว่าเฮาไปแล้วบางทีตีนแว่ตีนหยังน่ะบ่มีได้พี่น้องตามทางเนาะ
แบบว่ารถน่ะเพิ่นเฮ็ดไว้โดนแล้ว
อืม
รถปกติจอดไว้ลางเทื่อมันก็อ่อนอยู่แล้วมันก็ค่อยซึมเหมือนว่าวานนี่แหละ
โดยมันก็เป็นปกติเนาะ
เนี่ย
มีแต่ว่าเราเบิ่งเอาแปลงเอาพี่น้องเรามักแนวใดก็อยากให้มันดีก็
เพิ่นเพื่อเพิ่นสิมาขายให้เรานี่เพิ่นก็ซบใส่เพิ่นก็แล่นมาเลยเพิ่นบ่ได้สูบให้
แม่น เมื่อคืนนี่ก็มาเฮือนป้าพี่น้องจน เจ็ดแปดโมงเนาะพอดีพากันแวะกินข้าวพี่น้องไอ้เฮือนเอ้ยน้อยเนาะซื้อปลาหยังมากินนำกันอยู่หั่นแหละไปตู้ค่ำเอ้ยน้อยก็มาพี่น้องบัดนี้ก็มาจอดไว้ทางหน้าเฮือนนี่แหละพี่น้องเนาะ
อืม เอามาหันน็อต <laughs> หันน็อตมาสูบ
แม่น สิไปลองคนใหม่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะทดลองรถใหม่เด้อพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด <laughs> สิไปซื้อน้ำมันใส่ก่อนเนาะ
อืม
น้ำมันเบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นให้เฮามาน่ะให้ฮอดแต่เฮือนเฮาผัดโค้งฮอบที่
ป้าเป็นซาสามสิบลัก
แม่น
ก็ถือว่ามันก็เบิ่งแล้วมันบ่หลายแต่ว่าดีแล้วมันยังประหยัดกว่าเป็นจักน้อย
อืม โดย ก็ดีใจแลพี่น้องบัดนี้เนาะได้รถตัวเองแหละก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็แบบว่าพี่น้องเข้ามาดีใจนำยินดีนำเนาะ
อืม
หลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็ดีใจแล้วก็ขอบใจทั้งแม่เพิ่นอีหลีพี่น้องที่ว่าเพิ่นซอยเฮามาเนาะก็ในสิ่งที่ว่าเฮาทำมาหากินเนาะว่าแล้วก็ซอยแบบว่าอ่ามีมือมีตีนขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเว้าแล้วก็เนาะ
เลย อืม
พาไปหั้นนะถ้าว่าเฮาบ่มีนี่ก็คือมันยากเนาะพี่น้องเว้าแล้วก็
เดี๋ยวสิได้รถหนึ่ง
นับแต่ในเฮือนตัวเองนี่ยังสิบ่มีแนวใช้เลย เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำเฮาอยู่แต่เก่าว่าให้เฮ็ดซาเล้งแต่ว่าเฮาน่ะเสียดายรถพี่น้องเพราะว่ารถเพิ่นยังใหม่เนาะถ้าเอาสิไปติดซาเล้งเพิ่นว่าเฮาก็เสียดายมันก็สิบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเนาะก็บ่ได้เฮ็ดใช้เวียกใช้หยังก็รถจักรเนาะแก่ข้าวไปสีกะเทื่อละเป๋าพี่น้องได้แต่เทื่อละเป๋าหั้นแหละ
แม่น คันละเปล่า
แม่น
สูงสุดก็คือคันละสองเป่า
แต่ว่า อันนี้ก็เราสิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก่อนจั่งสิมาเฮ็ดเวียกเรือนตัวเองพี่น้องเพราะว่าไม้มันก็ยามมีเนาะ
อืม
ก็ไปหาได้ผู้ละสองผู้ละสามก็ยังดีพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันหั้นแหละเนาะ
แม่นช่วงนี้มันยังมียังหลายอยู่ต่อไปมันเบิดเราก็สิได้หาเอาหั้นแหละ
แม่นพอได้ โดย
มื้อละรถดำละมื้อละใดนะ
แม่นมันก็เป็นแบบว่าอ่าทำงานสุจริตเพิ่นก็สิว่าเนาะเราบ่ได้ลักบ่ได้ปล้นของไผหั้นนะพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดคือไม้บ่อนใดเพิ่นห้ามเราก็บ่เอาเนาะคือว่าหั้นแหละ
อืม แม่นอันนี้ แบบว่ามันเป็นแบบสไตล์แบบว่าเพิ่นป้านั่นแบบมันเป็นแล้วไผ่ใหญ่เพิ่นแล
อืม แม่น
มันเพิ่นให้เอานี่นะ
อืมเอาได้เนาะ
เพิ่นแฮ่งให้ตัดเพราะว่ายามมันขึ้นไปใหญ่ยามต้นไม้ใหญ่ใส่เสาไผ่เพิ่น
แม่น แต่เก่าก็พากันไปตัดได้ทางนั้นก็กับอ้ายนะทุกมื้อ โตเราบอกอย่างหั้นเด้ ไปตัดอยู่หั้นแหละพี่น้องไม้นี่ก็อยู่ใส่ล้อมื้อละ
อืม
สามสี่ ล้อผู้ใดซุมเรานะ จังในกลุ่มอยู่กลุ่มกินเนาะคนเฮากับพี่น้องเกิดมาเพื่อสู้ชีวิตคือเพิ่นว่าหั้นแหละ <laughs> ถ้าเกิดขึ้นมาใหญ่มาแล้วบ่เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้เด้อคนเฮาเนาะ
อืม
ก็สู้พี่น้องถ้าว่าเออเฮาดิ้นรนยังบ่มีแหละเออก็อีกอย่างแต่ว่าอันนี้เฮาทำมาหากินแต่ละมื้อ กลุ่มอยู่กลุ่มกินในครอบครัวพี่น้องเอ้ยคือว่าหั้นแหละ บางท่านเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเออเนาะมีครอบครัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายพี่น้อง คือเฮานี่ก็มีส่ำนี้ก็ยังเฮ็ดเวียกเบิดทุกคนก็ยังเผื่อพอแรงเนาะจั่งกุ้มหั้นนะ
แม่น ไปนำกันในแต่เก่าส่วนทำอีแฮ่งไปคนละทาง
แม่น
แล้วน้ำมันรถอีกสองคันบัดนี้บัดนี้ไปคันเดียวกันกับใครแน่
มันก็ป้าคิดตอนนั้นพี่น้องก็มาอยู่นำกันใหม่ๆก็ยังคิดว่า สิใช้ชีวิตแนวใดแบบ แบบไปคนละทางหั้นนะ
แม่น
ตื่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ไปเวียกแล้วเราก็ไปหาเฮ็ดคลิป
แม่น
บัดนี้เนาะมาคิดบางมื้อพี่น้องบ่มีหมู่ไปนำ แบบว่า ไปผู้เดียวหั้นนะ บางทีมาเรือนน่ะพี่น้องจนค่ำจนมืด แล้วก็คิดย้านแล้วบัดนี้เนาะ
เป็นผู้ทางน้ำผัดเพิ่นสิมาแต่บ่ได้เวียกกับแปดโมงแลงบ่
แม่น แปดโมงปลายพี่น้องเนาะบางมื้อก็สองทุ่มกว่าๆเพื่อมาแต่เวียก
แม่น
ก็เลยว่าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นหวัดพี่น้องเพิ่นก็ได้
<laughs>
<laughs> พอดีลองเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดคลิปนำกันเนาะ ก็ลองเบิ่งหั้นแหละพี่น้องบ่ลองก็บ่รู้เนาะ
แม่น
ลองเบิ่ง ก็ดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องได้เฮ็ดเวียกตัวเองแล้วก็เฮ็ดเวียกผู้อื่น
แม่นช่วยไปเบิดอืม
เนาะ แม่นในสิ่งที่เรามักพี่น้องในสิ่งที่เราอั่นมักเฮ็ดหั้นนะเว้าแล้วก็เนาะ
แม่น
ก็บ่ได้มักดอกว่าเออความสนุกแบบสนุกสบายไปเฮ็ดอยู่โรงงานก็สิอย่างหนึ่งได้พี่น้อง
มันก็สนุกคนละแบบทุกข์คนละแบบ
แม่น อยู่พู้นก็เพิ่นบ่ได้ให้พักได้เนาะคือแบบนี้
บ่อนหาเงินบ่มีว่าแล้วก็รวมบ่มีบ่อนใดสบายดอกหาเงินน่ะคันเหือบ่ออกก็บ่ได้เงินดอก
แม่นก็ ถูกเบิดหั้นแหละแต่ว่าเราก็ต้องอดทนเนาะจั่งได้เงินเพิ่นพี่น้อง
อืม
เราก็เคยไปเฮ็ดก็เข้าใจได้ แล้วก็รู้อีกก่อนไปสิไปก็คิดเบิ่งพี่น้องต้องดุได้ คือเป็นแม่บ้านนี่แหละฟ้าพี่น้องต้องดุมันแล้วก็เฮ็ดอันละเอียดนะ เข้าไปเฮ็ดนะทุกอย่าง ปัดเฮือนถูเฮือนล้างห้องน้ำแบบโอ๊ยหลายอย่างเลยพี่น้องตอนนั้นยังน้อยก็ยังยังคิดได้ยังจำได้จนจนฮอดปัจจุบันนี้แบบไปอยู่นำเพิ่นหั้นนะเพิ่นให้เดือนละ
แม่
หนึ่งพัน บาทพี่น้องเป็นเงินลาวเฮาแต่เก่านะ หนึ่งพัน ได้เท่าใด
แต่กี้แต่ถ้าไม่มีโควิดบ่
แม่น
มีแต่สองแสนห้านะสองแสนห้า
สองแสนบ่ แม่นเดือนละพันพี่น้องเพิ่นให้นะ
เวลาสองแสน
แม่นบ่ฮอดฮอดอัน
สองแสนห้าสิบพันกีบ
แม่น แบบว่าสิมีผู้หนึ่งไปฝากหั้นนะแล้วเพิ่นว่าว่าให้เท่าใดก็เอาประมาณนี้หั้นนะ
อืม
เพิ่นก็เลยให้ตามกำลังเฮาเพราะว่าเฮายังน้อย อยู่นำกันผัดมันบ่กุ้มกินพี่น้องช่วงนั้นก็ก็เลยว่าไปทางอ้ายก็บ่อยากให้ไปดอก บ่กุ้มกินข้าวน้ำก็ได้ได้ติดเอา หามาได้ก็คือส่งให้แม่ตู้พี่น้อง สองแสนน่ะ แต่เฮ็ด สองสาม เดือน มันได้น้อยโพดพี่น้องบ่ไหวแล้วก็มาบัดนี้มาเฮ็ดถ่านนำอ้ายคือเก่า ชีวิตเนาะคนเฮาพี่น้องมันก็ทุกข์ต่างกันว่าแล้วก็เนาะ
แม่
บางคนก็สิสู้ชีวิต มาแต่น้อยๆพี่น้องแต่ว่าบ่มีหยัง ก็บ่ได้เคยลืมบุญคุณคือเพื่อสิได้ก็พี่น้องก็บ่แม่นเงินตัวเองเนาะก็บ่ได้ว่าเงินเฮาเองซื้อได้ ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยก็คือสิบ่ได้ขี่ดอกเนาะบ่ได้ขี่บ่ได้ใช้เวียก ก็ดีใจสุดๆเลยพี่น้องเฮาก็พอได้ช่วยกันเนาะ ขับไปแก้ไม้แก้หยังหลายๆอย่างพี่น้องก็บ่ได้ อ่า แบบไผอยากแก้เนาะว่าพื้นพี่น้องไอ้ต่อไปก็ถ้าเฮาก็คือเห็นนี่แหละหาเช้ากินค่ำเนาะหาเงิน
อืม
มีแต่ใส่น้ำมูกน้ำมันช่วยกันนั่นแหละพี่น้องน้ำมันก็แพงได้เนาะซุมื้อนี้
แม่
น้ำมันก็เป็นลิตรจักลิตรเท่าใดเฮาก็บ่รู้
ขึ้นขึ้นลงลงจักเลย
แม่น แต่ว่าเอาค่ารถหรือว่าค่าเฮาขับนี่ค่ะบ่เอาพี่น้องมันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะคือแม่เฒ่าเพิ่นก็ เต้าหนึ่งน่ะบ่ได้ฮอดพันบาทเดะ
<laughs> แม่นแล้วบ่ได้
แม่เฒ่านะ เฮา
กำไรด้ำ ด้ำแสนด้ำใดแล้วนะ
เพิ่นซื้อเองเพิ่นพี่น้องพื้นมันก็ถ้าว่าตัดนี่ค่ะสูงสุดน่ะคือได้สองบางทีก็ได้รถเดียว บัดไปขายบ่ได้ละพันเต้าละพันบาทหกแสนปลายหนึ่งจักเขาสิเอานำเพิ่นแนวใดเนาะ
<laughs>
เฮาก็เอาบ่ลงพี่น้องจักสิว่าแนวใด
โอ้แต่เก่าครับคือทำหยังให้เราก็บ่ได้เคยเอาแล้ว
แต่เก่านั้นไปเฮ็ดเรือนพี่น้องช่วงขึ้นเรือนเพิ่นก็ให้เดะ ให้เฮานะ
คนละ
ช่วงอันผู้ละห้าสิบเนาะ
เพิ่นผูกคืนคนละห้าสิบพันแต่ก็ผูกเพิ่นคืน
ผู้ละร้อยบาทพี่น้อง ส่งเพิ่นคืนคือเก่าบ่กล้าเอาหั้นนะ
ผูกเพิ่นคืนคือเก่า
เฮาก็บ่มีดอกพี่น้องบ่แม่นว่าเออก็แม่นแหละเจ้ามีนี่แต่เจ้าก็บ่เอามันบ่แม่นพี่น้องไผก็บ่มีหาเช้ากินค่ำคือกันเนาะแต่ว่าเราต้องคิดว่าเพิ่นนั้นเฒ่ากว่าเฮาแบบเฮายังหาได้หั้นนะก็เลยว่าบ่เอา
อืม
ถ้าห้าสิบพันถ้าว่าเฮาดุพี่น้องหามื้อหนึ่งนี่ก็ได้อยู่ได้ ไปรับจ้างอิหยังเพิ่นก็เนาะแต่ว่าเฮ็ดเวียกตัวเองนี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องมื้อห้าสิบก็
อืม
ต้องเผาถ่านแล้วจั่งได้เนาะ <laughs> โดยเอาจั่งใดก็เดี๋ยวสิพากันออกไปก่อนพี่น้อง สิไปใส่น้ำมันพู้นแหล้วเนาะ
นี่
สิพาเบิ่งไอ้เก่งก็ติดลองเบิ่งก่อน มาทางพี่กะ ไอ้เก่งเพิ่นจัดการเลยพี่น้องเพิ่นลองติดเบิ่ง ว่ายามเช้าพี่น้องมันก็สิประมาณนี้แหละ
ตอนเช้าเลยตากออกมันก็เลย
แม่นมันเลยแบบจักเย็นเพิ่นเอิ้นว่าจักรถไถมันเย็นแล้วเราต้อง ใช้แรงน้อยหนึ่งพี่น้อง ว่าติดตกคักอะเลย สิไปลองใช้งานเด้อพี่น้องแม่ตู้เพิ่นก็ดีใจดีใจที่ว่า เห็นลูกหลานได้พี่น้องเอ้ยแบบพอได้ใช้เวียกบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปนำพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิซักเครื่อง เพิ่นอยากซักเสื้อผ้าเพิ่น
เอาดินลองออกให้เด้อ
เพิ่นอยากไปอยากไป เอาออกก่อนบ่
ได้ป่ะ
บ่ได้ได้แล้ว
ได้แล้ว
เออไปเลย ทางนอกผู้กะทางอ้ายเพิ่นหาก็เอาพื้นมาพี่น้องน้อยเดียวเนาะแต่ว่ากองแบบ นั่นนะมันเลยคือหลายแน่ โอ้พี่น้องมาส่องเบิ่งเลย <laughs> มาคอยทางเลยบัดนี้ ไปปะไอ้เด้อบัดนี้เด้อ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปนำพี่น้องเพิ่นก็ได้ สิพากันไปแก่ไม้เพิ่นเลยว่าสิอยู่อันซักเครื่อง โอ้ ว่าสบายดีเด้
สบายดี
อ ว่าเป็นอะไรวานนี้ <laughs> ดีใจแฮงแล้วเนาะ
แม่ ดีใจเท่าเดี๋ยวนี้
ดีใจยังบ่เซาอยู่
บ่เศร้า
ว่าพี่น้องเอ้ยพวกมือเพิ่นก็จักถือหยังอะนะ
มือนี่ประตูหนีบ
ป้าจนซ้ำไปเลย
แม่นช้ำเนามาแล้ว
อืมเพิ่นดีใจพี่น้องเห็นลูกหลานได้แล้วก็ยิ้มไปเป้ยเลย
<laughs> มือแขวช้ำ
บ่มีแขวซ้ำติ <laughs> เพิ่นน่ะอยากไปแต่เฮือนลูกชายเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากเห็นแล้วก็อยากไปปัดกวาดเว้าแล้วก็
แม่น
เพิ่นคิดเห็นว่าลูกเพิ่นก็ อยู่ผู้เดียวพี่น้องนอนเผาอันตู้ผู้แลทางอ้ายก็ได้ <laughs>
ลูกตัวใดก็คิดฮอดคู่คน
คิดฮอดคุคนเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นขาแล้ว
<laughs> เพิ่นอันติดรถจักรรถไถลองเบิ่งเพราะว่าย้านจักรมันเย็น
โอ้
เพราะว่าเราอันเอาไว้เบิดคืนเด้
แม่มันเย็นอากาศเย็นซ้ำ
แม่นมีแต่สิหาแนวมาปกแหล้วพี่น้องบัดนี้ก็ได้
นี่หัวมันปะไว้นี้
แม่น
โตมันแบบไปพุ่น
เพิ่นแฮ่งอยากให้เอาเข้าพี่น้องแม่ตู้ก็ได้
แม่
แฮ่งอยากให้เอาเข้าเรือน <laughs> เออ
เขาเฮือนนั่นแหละแกงไว้ลูก
มื้อใดสิไปบัดนี้แม่มื้ออื่นบ่
มาจับมือ
มื้ออื่นไปบ่มื้ออื่น
ไป
ไป <laughs> ลองขี่รถไถเบิ่งเนาะมื้ออื่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้นะเพิ่นสิซักเครื่องเพิ่นก่อนเพิ่นว่า
จากเครื่องปูนถึกเมื่อวานนี้เลยอืมปูนปิวใช่
อืม บุญถูกอยู่เรือนอ้ายพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นไปอันปัดกวาดพี่น้องเพิ่นเผามื้อวานนี่ก็ ปัดทั้งสองห้อง
ล่างอัน แม่นล่างอัน บงกบบงกับเมื่อวานนี้
เออล้างวงกบ
แม่นปูนเฮียถือ <laughs> แม่น
ปาติโต ปูนเหียถือคนว่าพี่น้อง ปัดกวาดถ้าได้มักถ้าได้นี่นะเบิ่งหนังบ่ตอนนี้
แม่น เบิ่งหนัง
เออหนังตอนเที่ยงตอนเช้าพี่น้องไอ้เนาะ
แม่ ตอนเช้าตอนแปดโมงเก้าโมงนี่แหละ
หนังเช้า เออเพิ่น
คันอยู่ในเฮือนน่ะเบิ่งคันไปบ่อนอื่นบ่ได้เบิ่ง
อืมมื้ออื่นก็บ่มีแล้วเนาะมีแต่อัดไว้พี่น้องเรือนก็ได้
บ่แล้ว
เวลาลูกหลานบ่อยู่เพิ่นก็สิล็อกประตูไว้พี่น้องแล้วก็เพิ่นเบิ่งหนัง
แม่น
บางทีก็เฮ็ดเวียกอยู่นอกเนาะ
แม่น
อืมไปก่อนบัดนี้สวยแหละ
โดย
สิไปเวียกพี่น้องให้เพิ่นเผาเรือนเนาะเพิ่นเบิ่งหนังเพิ่นมาคอยทาง
โดย
<laughs> บ่ให้เก่งมันก็เอารถออกไปนอกเลยอืมเอาประตูเข้าก่อนเนาะเพิ่นเช็กเบิ่งตีนเบิ่งหยังรถก่อนพี่น้องย้านมันแวบมันหยังหั้นแหละเนาะก่อนเราสิไปใช้เวียกหนักก็เราต้องเบิ่งก่อน สิไปซื้อน้ำมันอยู่เด้อนี่ น้ำมันเพิ่นแถมให้ซื่อๆเราก็ขี่มา
ขึ้นมานี่
ไป
มันเครื่องไงเด้อ
อืม
มีเล็กน้อยๆนะ
เออ
ได้
เอาสูบไปพร้อมพี่น้องเอาสูบไปอัน สูบเนาะโอ้คุ้มหลายแท้น้องหมาก็แล่นนำหลัง ทางไปก็แต่เก่าแฮ่งหอมกว่านี้พี่น้อง อันนี้พากันทางก็เลยกว้างๆแหน่มันรกเราก็ถางเอาให้มันแปลนเนาะเสียงมันก็คักได้พี่น้องเนาะนุ่มมันออกมาใหม่เด้รถนี่สิเป็นรถมือสองเด้อพี่น้องรถมือสองแต่ว่าเป็นจักรของไทยเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ในช่องเราว่ามือสองบ่ประมาณนี้แหละเพิ่นถามเนาะเป็นมือสองพี่น้องมือสองแต่ว่าจักรก็ไทยมือสองได้ส่ำนี้นะถือว่าดีแหละพี่น้องยังใหม่เบิดเนาะตีนอีหยังนี่เพิ่นก็ให้ใหม่แล้วก็เรือนมันนี่ก็ใหม่ใหม่เบิดเลยมีแต่ว่าเราอยากได้อันตัวใดมันดีๆอยากแปลงอิหยังเอาก็ได้เนาะซ่อมแปลงเอาให้มันแน่นๆแต่ว่าก็ใหม่เบิดเลยพี่น้องส่ำมือหนึ่งหั้นแหละบ่แม่นของจีนเนาะเป็นของไทย <laughs> ย้าน เอฟ ซี เพิ่นบ่รู้พี่น้องก็เลยบอก เพราะว่าเราให้เบิ่งอยู่เนาะบ่อนเพิ่นเขียนใส่วางหัวมันหั้นแหละเพิ่นเขียนชื่อใส่ ทางออกไปก็สิมีเรือนคนพี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นมาซื้อดิน ดินของป้าเพชรหั้นแหละเพิ่นแบ่งขาย เอาไม้มาพี่ก็สิไกลแหน่น้อยหนึ่งพี่น้องก็ค่อยมาหั้นแหละ ไกลหั้นแหละเพราะว่ามันโค้ง ออกมาฮอดทางพี่แล้วพี่น้องมีคุ้มหน่อยหนึ่งเนาะต่ำๆอยู่เพื่อที่ได้ออกมาฮอดพี่ <laughs> พี่ทางมาฮอดทางดีแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปซื้อน้ำมันก่อนเนาะ ทางเฮาไปซื้อน้ำมัน ทางนี้ก็สิออกไปฮอดตลาดหลักแปดเด้อพี่น้อง ถ้าไผมาเห็นทางนี้แล้วก็คือแม่นทางเฮือนน้องราตรีเนาะ <laughs> ทางไปโมคอใหม่พี่น้องถ้ากลับมาทางหลังพี่ก็ ทางหน้าผู้ก็สิไปหลักแปด มีโรงเรียนอยู่ในนะเพิ่นก็เลยเฮ็ดหนทางแบบนี้เนาะพี่น้องเป็นทางดี ขี่มานี่น้อยหนึ่งก็สิเป็นเฮือนแม่จอยพี่น้องในเฮือนแม่จอยเพิ่นก็อยู่ทางพี่ แนมเห็นเลยพี่น้องอยู่ทางข้างทางเลย เด้ เฮือนเพิ่นก็สิมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งทางหน้าค่ะเนาะ เฮาก็สิให้ไอ้เก่งไปจอดท่าพี่น้องแล้วก็สิสิย่างไปซื้อเนาะเพราะว่ามันบ่ไกลจากปั๊มถ้าเฮาขี่ถ้าขี่รถจักรมาผัดมันยากแหน่เพราะว่าสิไปเวียกไปขนไม้เด้ เลยว่าคันเดียวเลยจะง่าย ใส่คุกพี่น้อง มีแต่ว่าเราสิไปซื้อน้ำมันก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะให้เพิ่นจอดท่าแล้วก็ไปซื้อน้ำมันมาเติมใส่ก่อน มาแต่ซื้อน้ำมันแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะสองตุกพี่น้องสองตุกอันน่ะหัวเสือเนาะตุกน้ำหัวเสือใหญ่ บ่ฮู้ว่าสิได้จักเที่ยวลองเบิ่ง
มัน มันอยู่ใกล้ๆเขากันเฮิรนก็เลยบ่ได้ขับรถมา
แม่น เด้พี่น้องตัวลุ่มนี่ก็เนาะ
ออกไปพันรถหลายก็เลยบ่ออก
แม่นตัวนี้ล่ะ <laughs> รวมรวมอันสองตุกนี่นะหนึ่งร้อยเด้อพี่น้องหนึ่งร้อยบาท
โอ้ย ผ่าน
ห้าสิบปลายพัน ลองเบิ่งว่าสิได้จักเที่ยว กระตุกนี่ก็ใหญ่เติบเลยนะ
บ่มีแนวใส่นี่ก็เอาไว้ใส่น้ำมัน
อืม ให้เก่งเพิ่นใส่เบิ่งก่อนพี่น้อง เฮาก็เที่ยวไกลแหน่หน่อยนึงเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งว่ามันสิเปลืองส่ำใดหั้นนะ จักสิได้จักเที่ยวเนาะพี่น้องรวมเบิดนี่ก็ บ่ได้ใส่กระตุกใหญ่ <laughs> เฮาใส่กระตุกน้อยเบิ่งก่อน ว่าพอก็จั่งมาเบิ่งใหม่ ว่าสิได้จักเที่ยวได้บ่สองสามเนาะ <laughs> แม่น
ได้อยู่ดอกพอดีคืออันสองใช้หลาย
ก็สิพากันไปแก้ไม้พู้นแหละพี่น้องบาดนี้ก็มาซื้อน้ำมันแล้วก็ทางอ้ายเก่งเพิ่นก็เช็กเบิ่งรถไถเบิ่งน็อตเบิ่งอิหยังมันต่างๆ
หลาย
เพราะว่าเราไปใส่ของหนักเด้เนาะ ต้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่มันเป็นแบบหากออกมาใหม่คือตีนนี่แบบ ลางเทื่อน็อตมันลางเทื่อก็
แม่น
ใส่ไก่มันเราต้องเบิ่งยันมัน
อืม แม่นแหละ
เราไปแก้หนักให้ลมมันก็ผิวออกใส่ไก่มันมา
โดย นี่ บ่อนใดเกาะวานนี่เราจะให้เราเบิ่งชื่อมันน่ะ เบื้องนั้นบ่จักเนาะ
ถือบ่ถือถือโค้งมันน่ะ
เอออยู่พี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
ยางนี่ก็ของแท้
อืม
เป็นใหญ่ ใหญ่
โดย อืมบรรยากาศน่ะลมลมพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ทางนอกทางพี่น้อง มาซื้อน้ำมันรถไถ
ได้บัดนี้
ไปบัดนี้ ลุยพี่น้องไปแก้ไม้พู้นแหละ <laughs> พากันลุยเลยบัดนี้เนาะ
สูบ สูบทีมันใหม่
เออ
เบิ่งว่าถ้ามันไปบ่ถึงมันแข็งเอา
โดย
ตีนทางหนึ่งมันแข็งแล้วไปบ่ถึงสอง
ไปทางแดงเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่มีทางดีแล้วต่อไปนี่ก็ <laughs> ทางนี้ก็ฮอดแต่ทางเข้าโมโคพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ต่อไปก็เป็นทางแดงเลย เก่งเพิ่นขับ โดยพี่น้องจังใดก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิไปเวียกแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> เอารถไถมาใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ยมาเติมน้ำมูกน้ำมันก่อน โดยจังใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี